ผมนายคงพลมุทิโต
ที่ สำหรับโดยทั่วไป
วันนี้จะมาพูดหน่วยที่แปด
จึงมีหลายชนิด เช่น
การกัดกร่อนและการ
เช่น ซี ฟิว
ป้องกัน
ฟิวขวดกระเบื้องฟิวช่างฟิว
การกัดกร่อนคือการ
ฟิวส์ไฟไหม้ เป็นต้น
ผุพังของโลหะเมื่อทิ้งไว้
และการทำ ที่
ผิวนอกจะทำ
ของ
ปฏิกิริยากับ
เลเซอร์เลเซอร์ใช้
ออกซิ เจนและเกิด
ไฟฟ้า
ความ
ไฟฟ้า
ชื้นเป็นปฏิกิริยาเคมีขึ้น
ใช้ ต้น การ
ตามสภาพแวดล้อมของการใช้งานซึ่งเมื่อ ทิ้งไว้นานๆโดยไม่มีการ เคลือบผิว ก็จะเกิดการกัดกร่อน ผุพังกลายเป็นสนิมเหล็กต่อไปและทำให้ คุณสมบัติของโลหะเปลี่ยนแปลงไปเช่น ความแข็งลดลงการรับแรงน้อยลงการยืดตัว การอ่อนตัวและความแข็งแรงเป็นต้น สาเหตุของการกัดกร่อนมี สี่ลักษณะดังนี้คือการกัดกร่อนที่เกิดจาก ปฏิกิริยาเคมี การกัดกร่อนที่เกิดจากไฟฟ้าและเคมี การกัดกร่อนที่เกิดจากการผสมของโลหะ ต่างๆชนิดกันการกัดกร่อนจากเม็ด แกนโลหะ ประเภทของการกัดกร่อน การกัดกร่อนสามารถแบ่งออกได้สามประเภทดังนี้ คือการกัดกร่อนแบบ เรียบสม่ำเสมอ การกัดกร่อน ซึมลึก การกัดกร่อนภายในเนื้อโลหะ การป้องกันการกัดกร่อน การป้องกันสามารถที่จะแบ่งออกได้หกวิธีดังนี้คือ การเคลือบผิวด้วยน้ำมัน การเคลือบผิว ด้วยทาการทาสีและการพ่นสี การเคลือบผิวด้วยน้ำยาแก้ว การเคลือบผิวด้วยวิธีเคมี การเคลือบผิวด้วยโลหะ การเคลือบผิวด้วยพลาสติก ขอบคุณครับ